Hi Hi เพื่อนพี่อิงนะคะ ข้อสอบข้อนี้นะคะเห็น choice แบบนี้เป็นเรื่องของ pronoun ค่ะ คำแรกนะคะ she คำนี้เป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ แปลว่าเธอ choice B her her คำนี้นะคะทำหน้าที่เป็นได้ทั้ง object ก็คือกรรมนะคะ หรือว่า adjective ถ้าเป็น adjective ก็คือแปลว่าของเธอ ก็จะตามด้วยคำนามนะคะ อย่างเช่น her book ก็คือหนังสือของเธอ หรือว่าถ้าทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ก็จะอยู่หลัง verb ค่ะ choice C hers นะคะ ก็คือคำนี้เป็นคำนามหนึ่งคำเลยนะคะ แปลได้ว่าของหล่อนเลยนะคะ choice D herself คำนี้นะคะเป็น reflexive ค่ะ เป็น reflexive pronoun ก็คือสะท้อนประธานนะคะ แปลว่าด้วยตัวเธอเอง เทคนิคในการทำข้อ pronoun นะคะ ให้เราดูหน้าช่องว่างหรือหลังช่องว่างว่าเราเจออะไร อย่างข้อนี้นะคะ หน้าช่องว่างเป็น whether หลังช่องว่างเจอ will will คำนี้เป็น verb ช่วย เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หน้า verb ช่วยก็คือประธาน pronoun ที่ทำที่เป็นประธาน ข้อนี้ก็คือตอบ she นั่นเองค่ะ มาเรามาช่วยกันแปลอีกรอบนะคะ เขาบอกว่า Miss Anderson นะคะ เพิ่งจะได้รับการเชิญ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าเธอจะมาในงานเลี้ยงสิ้นปีนี้หรือไม่นะคะ Good luck.